คิดถึงผู้สาวฝั่งลาวคิดฮอดผู้สาวที่ริมฝั่งโขงเย็นยำละตะวันค่ำลงเจ้าสีคิดฮอดอ้ายจักหน่อยบ่นางจักหน่อยบ่นางละจักหน่อยบ่นาง จากไกลและใจยังห่วงหาจากลาด้วยความจำเป็น ด้วยความลำบากยากเข็นน้ำโขงตะเวนช่วยเป็นพยานช่วยเป็นพยานช่วยเป็น พยาน จากไกลและอ้ายยังเป็นห่วงและหัวใจอ้ายอยู่ฝั่งลาวราตรีนี้ช่างเหน็บหนาวผิงดาวไม่คลายหนาวใจซ่อนกายใต้หมอนผ้าห่มตรอมตรมและเพราะความห่วงใยป่านนี้เจ้าสิเป็นจังใด ผิงไฟกับไผอยู่น้อ ไม่อาจต้านความคิดถึง อ้ายจึงฝากเสียงเพลงครวญถึงเจ้าละแม่ดอกลำดวนจำปาที่อยู่ฝั่งลาวหนาวลมนั้นไม่เท่าไรแต่หนาวใจทนมาไว้หรอกสาวสิฟ้าวกลับมาเมืองลาวจะมาตามหาหัวใจ ทักทายสบายดี FC พลังบวกของหล้าลำละคร ช่องยูทูบเบอร์ที่เป็นพลังบวกทุกๆช่องเด้อครับ ด้วยฮักและคิดฮอดเอาสวยสิ่งสวยๆงามๆมาฝากมาครับเนาะ ท้องฟ้าที่สดใส งามยามมื้อแลง แสงพระอาทิตย์ เติมแต่งไปกับก้อนเมฆ คล้ายๆกับคนเอาสีไปแต้มไปทาให้มัน สวยงามเนาะครับเนาะ ฮักและคิดฮอด พี่น้องพลังบวกของเฮาสุคนเด้อครับ บางครั้งบางคราก็บ่ได้เข้าไปทักทาย ก็คิดฮอดคือเก่าครับผม บางทีก็ขับรถขับลา ก็บ่อยาก เบิ่งหลายบางทีก็คอมเมนต์บ่ได้ อยากทักอยากทาย ก็คอมเมนต์บ่ได้ครับเพราะว่าขับรถอยู่ บางครั้งก็เว้าเอาก็ผิดพลาดไป เนาะครับเนาะข้อความมันก็ขึ้นมาผิดที่ลบแทบสิบ่ทันครับบอกจังนึงโทรศัพท์ก็ไปจังนึงเนาะครับเนาะ ก็ต่อคอยครับคอยติดตามคอยเชียร์คอยฟังคอยปั่นเพลงน้องครับกอดใจให้ลาแน่ นะครับเนาะ เส้นทางชีวิตฟ้าลิขิตเอาไว้ ถ้าฟังครับถ้าฟัง ฟังน้องร้องออกมากับดนตรี ผมว่าโอ้คือสิม่วนครับ ปั่นเบิดมื้อเบิดคืนเหรอครับ สิ่งที่เฮามักเฮาชอบ ปั่นครับรอปั่นรอเชียร์ ก็ขอให้น้องสู้ๆต่อไปอย่าท้อแท้กับเส้นทาง ที่ ของใฝ่ฝันมาตั้งแต่ก้าวแรก ก้าวต่อๆไปอุปสรรคทั้งหลาย อย่าไปหวั่นเกรงมันลูก เนาะมีคนฮักมันก็ต้องมีคนซังเป็นเรื่องธรรมดา อันใดมันรุนแรง ก็ให้เขาจัดการไปลูกตามกฎหมายบ้านเมืองนะครับเนาะ การกล่าวหาที่เฮาบ่ได้ กระทำความผิด เนาะถูกยัดเยียดมาให้ด้วยคน บางกลุ่มบางเหล่า เนาะ เฮาก็จัดการไปครับข้อหาหนักๆก็คือ ว่าฟอกเงินนี่แหละครับบ่น่าสิมา ยัดเยียดให้กันครับ เนาะมันเป็น ข้อหาที่ ร้ายแรงครับฟอกเงินนี่ เรื่อง ว่าบอกว่าไม่หรือสุดของน้องก็ ให้เบิ่งคลิปเก่าๆเนาะครับเนาะที่เฮาติดตามมาเฮาคงรู้ว่าผู้ใดซื้อให้น้องเนาะ มันมีหลักฐาน อยู่เบิดซุอย่างซุแนวครับ ให้ลดลาวาศอกเนาะครับเนาะผู้ที่มากล่าวหาผู้อื่นก็เลย เบิ่งสิ่งสวยๆงามๆนี่ครับตามท้องฟ้า ที่เพิ่นจัด แต่งไว้ให้เนาะธรรมชาติเพิ่นเฮ็ดไว้ให้หมู่เฮาเบิ่งเฮามองเห็นแล้วก็สดชื่นครับ วิถีชีวิตนำข้างทางเนาะคือฮอดบ้าน ยามแลงส่ำนี้เพิ่นก็กำลัง ดังไฟนึ่งข้าวหาแนวกินแลงเนาะครับเนาะ ก็นั่ง มี จักหน่อยบักสองซาวก็นั่ง จอกกันจักหน่อยนะครับเนาะเทใส่จอกแล้วก็ตำจอกกันจักหน่อยแล้วก็กินข้าวแซ่บๆนั่งพักผ่อนคลายอารมณ์ฟังเพลง ผมก็ เดินทางก็ ขับรถขับลาไปจั่งซี้แหละครับ ก็มี เห็นหยังสวยๆงามๆก็อยากให้ พี่น้องพลังบวกของหมู่เฮาได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ท้องฟ้าที่สวยงามตามถนนหนทาง คือเก่าครับ กำลังแรงเชียร์แรงใจ ของพี่น้อง องค์กรพลังบวกของหมู่เฮาหยิบยื่นให้กัน นะครับยามไลฟ์สดยามหยังก็ไปทักทายกันเนาะครับเนาะคันบ่เห็นกันบ่ อันนี้ก็เข้าใจกันดีครับเพราะว่าเฮาย่างมาเส้นทางเดียวกัน นะครับเนาะ ฮักและคิดฮอดคือเก่าครับค่ำแล้วครับค่ำแล้วมืดคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับ ก็ เอาไว้นี่ส่ำนี้ล่ะเด้อครับ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่กดติดตามให้วอ Official ใกล้ถึง600แล้วครับใกล้แล้ว นะครับเนาะไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับผม